วันนี้มาดูกบกระโดด กบเอนะครับ ขนาด 4 เซน ตัวนี้สีสันสดใส เหยื่อตัวนี้จมน้ำนะครับ ไม่มีเสียงด้วย เพราะว่า เพิ่มน้ำหนักให้มันหนัก แล้วตีได้ไกลขึ้น ครับดูกันชัดๆอีกทีนึง โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดู action กันว่ามันเป็นยังไงครับ กระโดดยังไงนะครับ โอเคครับ ตบน้ำมาแล้วครับนั่นนะครับ ตรงเป๊ะเลยนะครับ อีกรอบหนึ่งครับ ลากช้าๆก็ตบมานะฮะตบน้ำกระโดดซับๆมาเลยครับ รอบหนึ่งครับทีนี้ขนาด 4 เซนนะครับ ไม่ต้องสะบัดปลายคันนะฮะลากมาตรงๆช้าๆก็ตกน้ำกระโดดมาเลยครับ อีกสักรอบนะครับดู action นะครับ โอเคครับ สักรอบก็ได้ครับ ตกน้ำแดงนะครับ โอเคครับ